สวัสดีค่ะทุกคนกิ๊กอินเมกาค่ะ
ไทเลอร์ครับผม
วันนี้พวกเราก็จะมาตอบคำถาม 10 ข้อเกี่ยวกับลูกของพวกเรานะคะ การตั้งท้องครั้งนี้มีคำถามมากมายที่หลายคนถามเข้ามา แล้วก็มีคำตอบมากมายที่พวกเราเองอยากจะตอบให้ทุกคนฟังอยากจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังหลังจากหายไปนานก็อย่าลืมรอดูให้จบคลิปนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปมีโบนัสด้วยนะเผื่อทุกคนอยากจะเห็นอะไรน่ารักน่ารักเนาะเดี๋ยวยังไงก็มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยค่ะ How many weeks?
15 อาทิตย์กว่าครับ
15 อาทิตย์กว่าแล้วนะคะ พอรู้ตัวแล้วก็กลับอเมริกาเลยแบบนี้ แสดงว่าเราจะคลอดน้องที่ไหน ก็คำตอบก็คือเราจะคลอดน้องที่อเมริกานะคะ
อยู่บอยซี่นะครับ
มาที่นี่เพื่อมาทำงานด้วย แล้วก็ตั้งใจว่าจะมาคลอดน้องที่นี่ด้วยนะคะกำหนดคลอดก็วันที่ 10 สิงหานะคะ ประมาณนี้ประมาณไม่เกินวันที่ 10 สิงหาเนาะเป็นการตั้งครรภ์แบบธรรมชาติหรือว่าด้วยคุณหมอนะคะ ปีนี้กิ๊กกับไทเลอร์ก็กิ๊กอายุ 25 ไทเลอร์อายุเท่าไหร่
33จะ34ครับ
33 จะ 34 แล้วเดือนหน้าเนาะ next month ค่ะก็เป็นการตั้งครรภ์แบบธรรมชาตินะคะ
อืม
ตอนแรกพวกเราก็กะเอาไว้ว่าสักอายุ 27 28 อย่างที่เคยบอกทุกคนไปเนาะ ก็คืออีกประมาณ 2 ปีเพราะกิ๊กอายุ 25 นะคะกำลังจะ 26 แต่ว่าในตอนนี้ก็ไม่ถือว่าช้าจนเกินไปหรือเร็วจนเกินไป ก็ถือว่าโอเคนะคะ ทุกคนไม่ซีเรียสอะไร ก็น้องก็มาตามธรรมชาติเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรายังไม่ได้เลือกเพศ เรายังไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ตอนนี้นะคะเรายังไม่ได้รับการเปิดเผยจากคุณหมอ แต่ว่าภายใน 1 อาทิตย์ คุณหมอก็จะอีเมลไปที่แม่ของไทเลอร์ เพราะว่าคุณแม่ไทเลอร์เนี่ย
อืม
จะจัดงานปาร์ตี้เขาเรียกว่าปาร์ตี้ลุ้นเพศลูกนะคะของอเมริกาหรือว่า
Gender reveal party.
Yeah, gender reveal party ก็จะมีสีในธีมงานที่จะบอกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม
สีชมพูกับสีฟ้านะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่แล้วก็แขกในงานทุกๆคนก็จะรู้พร้อมกันวันนั้นเลยนะ ตอนนี้พวกเราก็รอผลตรวจจากคุณหมอนะคะ แล้วก็รออากาศที่นี่อุ่นขึ้นเพื่อจะจัดงาน gender reveal party ด้วย ซึ่งตอนนี้จริงๆที่ไอดาโฮยังเป็นฤดูหนาวนะคะ แล้วก็มีหิมะตกอยู่เป็นบางช่วงเวลาเข้าสู่ฤดูร้อนเร็วๆนี้นะคะ น่าจะไม่เกินเดือนมิถุนายนเดี๋ยวเราก็คงจะทราบเพศลูกแพ้ท้องไหมอันนี้เป็นอีกคำถามหนึ่งที่หลายๆ
ไม่ท้องไหม
คนถามเข้ามาด้วยความเป็นห่วงนะคะกิ๊กไม่แพ้ท้องเลยนะทุกคนถือว่าเป็นความโชคดีมากๆนะคะ แต่ว่าจะมีอาการง่วงมากๆ ตอนที่เรายังไม่รู้ว่ากิ๊กท้องเนี่ยนะแรก ๆ ก็จะมีอาการตื่นมากินข้าวแล้วง่วงเลยนะคะ ก็เลยบอกกับไทเลอร์
อืม
Before I find out I was pregnant, I remember saying, "I don't know why, but I feel really sleepy during the day. Like right after I eat, I want to go back to bed." ตอนที่มาตรวจรู้ตัวเนี่ยประมาณ 6 สัปดาห์ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็โอเคทุกอย่าง make sense แล้วว่าทำไมเราถึงเพลียแล้วก็เหนื่อยมากเป็นพิเศษ แต่ว่าอาการอ้วกอะไรไม่มีนะคะทุกคนอ้อแต่ว่าอาการมันเริ่มตอนที่มาถึงอเมริกานะคะ เพราะว่าหลังจากที่กลับมาอเมริกาเนี่ยมีอาการ jet lag เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือปรับเวลาไม่ได้ทุกคน ช่วงกลางคืนของที่นี่ตรงกับกลางวันของที่ไทยทำให้กิ๊กรู้สึก ไม่ง่วงนะคะ ส่วนช่วงกลางวันก็จะทำให้รู้สึกง่วงเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ร่างกายเราสับสนมากๆนะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีแบบตื่นเช้ามารู้สึกจะเป็นลมบ้างอะไรบ้างนะคะ <laughs> ความดันต่ำเพราะว่ามันก็คงจะเป็นด้วยเวลาด้วยอะไรด้วยนะ แต่ว่ายังไม่ถึงกับขนาดที่เรียกได้ว่าแพ้ท้องหนักนะคะ แล้วไทเลอร์แพ้ท้องแทนไหม
อืม I don't feel sick.
อือฮึ
แต่ ปกติไทเลอร์ how do you say crave เอาอาหารเผ็ดใช่ไหมไทเลอร์ชอบมาก
ใช่ปกติ เออ ใช่
ตอนนี้2 เดือนครึ่งแล้วไทเลอร์ไม่เอาอาหารเผ็ด ไม่กินอาหารเผ็ด
ไม่คิดอยากกิน
Yeah, I'm not thinking about it, not craving it.
<laughs> อ่า
โอ้ไม่ปกตินะ
คือกิ๊กเองก็เป็นเหมือนกันนะคะ คืออาหารที่เราเคยชอบกินเราไม่ชอบ แต่อาหารที่เราปกติไม่ชอบแต่เราดันมาชอบเนาะ
อืม
ส่วนตัวกิ๊กเองเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินเนื้อวัวนะคะ ไม่ชอบเนื้อวัวก่อนที่จะท้อง แต่ว่าพอท้องแล้วรู้สึกอยากกินแค่เนื้อวัว พวกซีฟู้ดพวกอาหารทะเลที่ตัวเองเคยชอบก็ไม่ชอบแล้วนะคะทุกคน
อืม
ส่วนไทเลอร์เนี่ยเขาจะชอบกินเผ็ดมากๆ แล้วก็อันนี้ยืนยันได้เพราะว่าขอกินอาหารเผ็ดทุกๆวันเลยนะ แต่ว่าตั้งแต่กิ๊กท้องมาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอยากกินเผ็ดนะคะ บอกว่าไม่นึกอยากจะกินเผ็ดเลย
แล้ว ก็เอาผัก
And then what else? กำลังจะถามว่าปกติแล้วกินอะไรที่ตัวเองปกติไม่กินไหมก็คือผักนั่นเองใช่ไหม
อืม อืมอืมเอาผักเยอะ
แล้วก็เอาผัก เยอะกินผักเยอะนะคะ
ใช่ครับ
ช่วงนี้ อันนี้คือ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะทุกคนไทเลอร์ก็งงนะกิ๊กก็ หาคำอธิบายไม่ได้เหมือนกันนะคะ รู้สึกอยากกินเนื้อตลอดเวลาเหมือนกัน
มีชื่อ baby ไหม
ชื่อของลูกโอเค ชื่อของลูกเนี่ยคิดเอาไว้แล้วนะ
อืม
ทั้งสองชื่อเลยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจริงๆคิดเอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มคิดเรื่องมีลูกอีกนะคะ เป็นคนชอบตั้งชื่อลูกเนาะ
แอนเซโลน
เป็น last name จาก
แอนเซโลนี
เป็นอิตาเลียนนะคะ last name มันจะมีความอิตาเลียน เพราะฉะนั้นชื่อเนี่ยก็อยากจะให้ match กับนามสกุลนิดนึงนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นผู้ชายจะให้ชื่อว่า
จิโอวานีครับ
ถ้าเป็นชื่อเล่นก็จะ Gio นะคะ แล้วก็คนไทยก็จะเรียก Gio อะไรเงี้ย
G O วานีวานีก็ได้ G O มานี่นะ
เออ
วานีมานี่
<laughs> แต่เริ่มบอกจะเรียกยังไงก็ได้เออ Gio หรือว่านี่ก็ได้นะคะว่าชื่อเต็มๆก็จะเป็น
อืม
Giovanni Anthony Angelo นะคะ
อืม
ฝรั่งเขาจะนิยมตั้งชื่อตามพ่อแม่หรือว่าคนในครอบครัวของเขาด้วยนะทุกคนแปลกมากๆนะคะ ก็จะเอาชื่อของคุณพ่อโทนี่มาใช้เป็นชื่อกลางด้วย ก็เลยจะเป็น Giovanni Anthony Anzalone
อืม พ่อไทเลอร์ชอบมาก
พ่อไทเลอร์ดีใจมาก ชอบมาก And what about the girl?
อืม
If it's a girl ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ชื่อจะชื่อว่า Gianna นะคะ Giovanni กับ Gianna เนี่ยจะมีความหมายคล้ายคลึงกัน แล้วก็ Gianna สามารถเรียกเป็นชื่อเล่นได้ว่ายังไง What's the nickname gonna be?
เจีย
ชื่อเล่นก็คือชื่อเจียหรือว่ากิ๊กชอบจีน่านะคะ จะเรียกจีน่าก็ได้เพราะว่าเป็นจีอาน่าหรือว่าจีน่าหรือว่า
อาน่า
เจียน่ามีชื่อเล่นให้เลือกเยอะมากถ้าเป็นผู้หญิง
เจีย จีน่าอาน่าได้ครับ
จะเป็นเจียจีน่าหรือว่าอาน่าก็ได้ทั้งนั้นนะคะทุกคนรอดูเหมือนกัน
อืม
แล้วชื่อกลางมีไหม
Emerald
Emerald Emerald ที่เป็น
อืมคืออะไรครับ
มรกตนะคะ Emerald แปลว่ามรกตเป็นชื่อที่ไทเลอร์ชอบ แต่ว่าด้วยความที่มันไม่ได้match กับ Giovanni เนาะก็เลยเปลี่ยนมาเป็น Gianna นะคะ แต่ก็เก็บ Emerald เอาไว้เป็นชื่อกลาง ซึ่งมันอาจจะทำให้ชื่อไทยของเขาชื่อว่ามรกตด้วย เพราะว่า Emerald เนี่ยแปลว่ามรกตนะคะ
อืม
โอเค
And แม่ชอบชื่อเล่นเพราะว่า GR GO
อ่า
is a very beautiful meaning. Yeah.
ใช่แม่ไทเลอร์ชอบมากเพราะว่าชื่อเล่นของลูกทั้งสองเพศไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรนะคะ GO หรือว่า GR GO หรือว่า GR เนี่ยก็จะมีความหมายที่ดีมากๆเนาะในเชิงของทางคริสตศาสนาด้วยนะคะ
ตอนนี้ชื่อเสร็จไหมครับ
ตอนนี้ชื่อเสร็จไหมหมายความว่าชื่อเป็น final หรือยังเราจะเปลี่ยนอีกไหม
ก็ยังเปิดใจให้กับชื่อใหม่ๆอยู่นะคะ ยังไม่ได้ปิดแล้วก็แบบเลือกเลยอะไรเงี้ย อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนั่นเองค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันตั้งชื่อได้นะคะ ชื่อที่สามารถออกเสียงได้ทั้งในภาษาอังกฤษและภาษาไทยออกมา แล้วฟังดูสลวยสวยงาม แล้วก็มีความหมายน่ารักน่ารักนะคะ หรืออาจจะเป็นชื่อไทยที่เป็นฉายาเรียกเล่นๆน่ารักน่ารักที่คล้องจองกับบุคลิกภาพของไทเลอร์หรือบุคลิกภาพของกิ๊กอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลย <laughs> เราจะเลี้ยงลูกที่ไหน
อื
Where?
ม โอ้ยังไม่รู้คิดว่าบอยซี่นะครับ
ที่อเมริกานะคะส่วนใหญ่เลยแรกๆก็จะเป็นที่อเมริกาก่อน
อืม
เหตุผลก็คือเรายังไม่สามารถพาลูกกลับบ้านได้ในช่วงที่แบบเด็กยังอ่อนๆนะทุกคน แต่ก็จะพากลับไทยเยอะๆเหมือนกับที่พวกเรากลับนะคะ กลับไทยแทบทุกปีอาจจะอยู่ที่นู่นครึ่งนึงที่นี่ครึ่งนึง อาจจะทำแบบนั้นนะคะ จนกว่าจะเข้าเรียนอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ก็ยังเห็นภาพไม่ชัด แต่ว่าในอนาคตเราก็สามารถตอบได้อย่างแน่นอนนะคะ เราจะกลับไทยอีกเมื่อไหร่ คำถามนี้สำคัญมากๆนะคะทุกคน เราเนี่ยอยากจะกลับไทยให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะแต่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างเนาะหลังจากที่เรามี baby แล้วเนี่ยเราจะสามารถพา baby กลับไทยได้เมื่อไหร่ กิ๊กคิดไว้ว่าน่าจะอย่างน้อยนะคะ ตอนที่ลูกได้ 6 เดือนแล้วถึง 1 ปี ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูความง่ายความยากของลูกเราด้วยเนาะถ้าร้องไห้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็อาจจะกลัวว่าจะรบกวนคนอื่น อาจจะต้องรอจนเขาโตขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ก็หวังว่าไม่เกินอายุ1ขวบ
ตอนนี้ยังไม่รู้ครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้นะคะ ต้องดูก่อนว่าออกมาจะเป็น easy child หรือว่าจะเป็น difficult child
อืม ไทเลอร์เป็นเด็กเด้อ
ไทเลอร์ตอนเด็กดื้อมาก ไทเลอร์ก็เลยกลัวว่าลูกจะออกมาดื้อนะ
โอ้
ไทเลอร์
แม่ไทเลอร์เป็นเด็กเด้อเหมือน
พ่อไทเลอร์บอกว่าไทเลอร์เนี่ยร้องไห้เยอะมาก เป็นเด็กที่ขี้แงมากๆนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ระวังเอาไว้เลยนะ เดี๋ยวไทเลอร์จะได้รับผลกรรม ชัวร์
ไทเลอร์มี energy เยอะ
ไทเลอร์มี energy เยอะ
Maybe energetic, maybe not.
อือฮึ
Maybe
Yeah.
Like a little bit of a wild child, like
We'll see. It also depends on how you raise the baby. So
ใช่ And your family's chill.
I was Yeah, I was a little difficult when I was baby.
Yeah.
I cried at night, I stayed up at night, and I sleep during the day. But throughout the whole being a toddler and stuff, I was pretty easy.
เราจะไปทำงานอยู่ฟู้ดทรัคไหมครับ
คำถามนี้นะคะ แน่นอนค่ะ Of course.
อืม of course.
แน่นอน When is the next gig coming?
โอ้อีก1 อาทิตย์ครึ่งครับ
อีก1 อาทิตย์ครึ่งทำงาน
พร้อมไหม
ไม่รู้
อ
<laughs> จริงๆคือ
ืม
คิดว่าตัวเองไม่แพ้ท้องเลยนะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยรับงานได้ ซึ่งเราจะเลือกงานนิดนึงนะคะทุกคน งานที่เราจะรับก็จะเป็นงานที่คนไม่เยอะ ไม่ได้ไปรับแบบพวกคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยที่มีแถว non stop แต่ว่าเราจะรับเป็นงานเหมาเล็กๆนะคะ อาจจะเป็นบริษัทเล็กๆ เลี้ยงพนักงาน หรือว่าเป็นงานในครอบครัวที่อาจจะไม่ได้ยุ่งเหยิงจนเกินไปเนาะ ซึ่งกิ๊กรับมือได้แน่นอน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาทำงานใน food truck เนี่ย ไทเลอร์จะเป็นคนทำงานหนัก ส่วนกิ๊กจะเป็นคนทำแค่รับงานเบา
อืม
ก็คือคุยกับลูกค้าเฉยๆนะคะ แล้วก็ยื่นพิซซ่าให้ลูกค้าแค่นี้เลย ที่เหลือพวกยกของแบกของอะไรเงี้ยไทเลอร์ทำอยู่แล้วนะคะ
Until probably like seventh month, hopefully.
And requirement is cannot be too hot,
อือฮึ
cannot be too cold, must have a bathroom, and must not be too long of an event.
ใช่
So 2 hour, 3 hour, maybe 4.
อ่า
ก็ไทเลอร์พิจารณาเป็นหลักนะคะ เวลาที่มีคนอีเมลเข้ามาทำงานเนี่ยต้องดูว่างานไหนมีความสะดวกที่จะเข้าห้องน้ำมากที่สุด เพราะว่าพอเวลาเราท้องเนี่ยหลายคนก็คงจะรู้ว่าจะต้องเข้าห้องน้ำบ่อยมากๆนะคะ เนี่ยแหละก็ค่อยๆดูกันไปนะทุกคนว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ส่วนเรื่องความ support คุณพ่อไทเลอร์ คุณแม่ไทเลอร์ แล้วก็พ่อแม่ฝั่งกิ๊กโอเคไหมดีใจไหมที่พวกเรากำลังจะมีน้องกันนะคะคำตอบก็คือฝั่งของกิ๊กเนี่ยโอเคนะพ่อของกิ๊กดีใจมากแม่ของกิ๊กดีใจมากๆนะคะ เพราะว่าท่านก็พูดเรื่องนี้มานานแล้วนะคะ ส่วนฝั่งคุณพ่อคุณแม่ไทเลอร์ให้ไทเลอร์ตอบดีกว่า What about your parents?
Oh my goodness. ดีใจหลายครับ
ดีใจหลายครับ
โอ้ดีใจ through the roof.
<laughs>
Cloud nine.
อ๋ อ
Like in heaven, like พ่อไทเลอร์อยากมาโบยซี่นะครับ
อือฮึ
อยากมีทำงานอยู่โบยซี่ไม่ใช่ทำงานอยู่阿拉สกานะครับ
คุณพ่อไทเลอร์อยากย้ายงานกลับมาที่บ้านเลย
ใช่พ่อไทเลอร์แล้วก็เมย์ไทเลอร์อยาก they want to be ใกล้ๆ
อยากอยู่ใกล้ๆ
คิดไทเลอร์ they want to be very close, be able to come over.
อือฮึ
Yeah.
อือฮึ
อืม
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่จะมาช่วยเราเลี้ยงเลยก็คือแม่ไทเลอร์นะคะนี่ก็ท่านก็บอกว่าสบายใจได้เนาะเพราะว่าคุณแม่ไทเลอร์เขาก็จะมาช่วยดูแลอย่างเต็มที่นะคะเขาก็ไม่ได้อยู่ไกลจากพวกเรา และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นพยาบาลเขาก็จะมีความรู้มีความสามารถในการดูแลเด็กอ่อนอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เลยทำให้พวกเราไว้วางใจที่จะโอเคมาคลอดที่อเมริกาได้เนาะอย่างน้อยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีกันแค่2คนอีกต่อไปนะคะ หลังจากที่พวกเราฝากท้องที่ไทยได้ประมาณ 3 เดือนแล้วก็ให้คุณหมอ Transfer มาที่นี่นะไม่มีปัญหานะคะ เปลี่ยนมาฝากท้องที่นี่ต่อที่อเมริกาต่อ แล้วก็มีนัดหมออีกทีวันที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้นะคะ ก็จะได้เห็น baby อีกรอบนึงแล้ว แต่ว่าล่าสุด 3 เดือนเราก็ไปอัลตราซาวด์มานะทุกคน ก็เห็นหน้าตาเห็นรูปร่างแล้วนะคะ ไทเลอร์ว่าหน้าเหมือนไทเลอร์ไหม Do you think he looks like you or she looks like you?
ครับ
จริงเหรอ ตรงไหน
My head,
หน้าผาก
my eyebrow, my nose.
หน้าผากคิ้วตา จมูกอ่ะ ไทเลอร์บอกว่าตรงเนี้ยเหมือนไทเลอร์มากๆ <laughs> เดี๋ยวให้ทุกคนไปดูนะคะว่าเหมือนจริงหรือเปล่า อัปเดตครั้งต่อไปก็จะเป็นคลิปหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานแรกของฤดูกาล ยังไงก็ฝากทุกคนกด subscribe กดกระดิ่งรอติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ He said 90%.
โอเคเนาะเดี๋ยวอันนี้เนี่ยหนูจะตรวจดาวด้วยใช่ไหม Nifty test